สวัสดีครับ ผมโน้ตสุภกิจอรุณธนโยธิน เจ้าของร้านกวงข้าวต้มที่สุดของเป็ดพะโล้ข้าวต้มจับบัตรคิวครับครับผมในครั้งนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากมติชนอคาเดมีนะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับข้าวต้มกุ้ยนะครับเริ่มตั้งแต่การต้มข้าวต้ม การเลือกผักการเลือกวัตถุดิบนะครับนอกจากนั้นก็ยังมียำต่างๆที่กินกับข้าวต้มทานกับข้าวต้ม มีผัดน้ำเลียบหมูสับหรือเป็นต้มยำเมนูแซ่บๆที่เราสามารถพบเจอได้ในร้านข้าวต้มริมทางที่เราเคยกินกันครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับข้าวต้มกุ้ยแบบไม่มีกั๊กครับผม ครับจุดเด่นของเมนูในครั้งนี้นะครับผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ครับผมที่เราพัฒนาและเปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปีครับผมจนตอนนี้เป็นที่นิยมของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และนักท่องเที่ยวนักเดินทางที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในเพชรบูรณ์ครับผมความแตกต่างของร้านกวงในทุกวันนี้นะครับด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี แล้วผมก็โลดแล่นบนเส้นทางการทำอาหารมาผมก็ชอบกินเป็นส่วนหนึ่งผมก็ไปชิมแล้วเราก็เอามาพัฒนาปรับปรุงให้ร้านเราดียิ่งขึ้นไปครับผมความสำเร็จในวันนี้ของร้านกวงข้าวต้มครับเกิดจากพนักงานและทีมงานและแม้กระทั่งผมทุกๆคนช่วยกันร่วมมือร่วมร่วมแรงผลักดันให้ร้านมีชื่อเสียงโด่งดังทุกวันนี้ครับจนต้องเรียกว่าข้าวต้มจับบัตรคิวสำหรับหลายๆท่านที่สนใจอยากจะเรียนอยากศึกษาทำอาหารครับมีอาหารต่างๆมากมายที่ สิบสอง เชฟ สิบสอง ท่านเนี่ยจะมาสอนครับสำหรับทุกๆท่านที่สนใจอยากจะเรียนอยากจะศึกษาการทำอาหารหรืออยากจะเปิดร้านนะครับสามารถมาลงทะเบียนเรียนในมติชนอคาเดมีได้เลยครับผมแล้วพบกันที่มติชนอคาเดมีนะครับสอนหมดไม่มีกั๊ก